เนี่ยให้เขาเด็ดพอด้วย <laughs> หาที่จอดรถได้นะครับ เราเข้ามาถึงแล้วนะครับ ผมตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ผม เข้าปะข้าวเนี่ยก็จะเป็นข้าวดอยนะครับ ผมข้าวดอยข้าวกล้องใช่ไหมครับ นะฮะ
ไม้อะไร
อันนี้ดอกหน่อไม้แห้ง
อันนี้คือเราจะทอแบบนี้มีมีทอแบบหลายแบบนะ อันนี้ก็เราจะทอแบบชุดได้
หลายลายค่ะนี่
ครับ
สีนี่ลายแบบนี้ก็มี
อ๋อครับผม
มีมีมี
ครับอ๋อนะเว้ยไม่ใช่ โอ้ ก็สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพ่อค้าพาตะลุย YouTube Channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับทริปนี้ก็ยังอยู่ที่ แม่ฮ่องสอนนะครับ แต่วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับ ที่หมู่บ้านเสือเฒ่านะครับ หรือว่า อาจจะรู้จักกันในชื่อ กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ก็จะบอกว่ายังไงครับ มันเดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับ ผมก็ มาแล้วต้องต้องให้คุ้มนะ
ครับ
อืมถ้าถ้ามาแล้วแบบมาที่เดียวนี่ไม่คุ้มผมบอกเลยนะครับ ยิ่งถ้าใครจะเดินทางมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนจากกรุงเทพเนี่ย ถ้ามาจากทางปายเนี่ยผมบอกว่าทางนี้ มันไม่ได้ลำบากอะไรหรอกครับ แต่มันเหนื่อยขับรถจริง ๆ ครับ ผมผมยังแบบ โอ้โหดูทางข้างหน้าเราก็ค่อนข้างจะชันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยากเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศงามๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ไปฝากทุกคนนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ ผมก็ ติดตามได้ทางช่อง YouTube พ่อค้าพาตะลุยเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งครับ ผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็เดี๋ยว อ่านี้ถ่ายให้ดูภาพบรรยากาศทางเข้ามานะครับ หมู่บ้านเสือเฒ่าหรือว่า อ่ากะเหรี่ยงคอยาวนะครับ แล้วก็เราจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่หมู่บ้านนะครับผมเนาะก็ เป็นทริปการเดินทางถามว่าเป็นทริปที่ดีนะครับ ผมถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลานะครับ เราจะได้เห็น ประเพณีจะได้เห็นคนท้องถิ่นนะครับ ผมได้เรียนรู้ได้เห็นสิ่งต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่มาถ้าเราไม่มาสัมผัส ถ้าเราไม่มาถึงที่นะครับ เราจะไม่รู้เราจะไม่เห็นนะครับ ผมก็ที่สำคัญนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนถ้ามีแหล่งชุมชน อ่าตรงนั้นเนี่ยเหมือนกันเหมือนได้ไปช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับเราอาจจะมีสินค้าพื้นบ้านมีสินค้าอะไรนะครับ การที่เราได้ไปเที่ยวก็จะได้ไป สนับสนุนกันนะครับ ผมก็ก่อให้เกิดรายได้ตรงนี้นะครับ ผมทุกคนลองลองดู ทางเข้ามาเนาะอันนี้ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนหลังจากที่ไปไหว้ พระธาตุ ดอย ดอยกองมูมานะครับผมเมื่อกี้ก็ ก็ตีไว้นะครับประมาณเต็มที่ก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับผมมาก็ การเดินทางก็ไม่ยากครับจากถนนที่เราเห็นแล้วก็ ก็ดีนะครับถนนไม่ได้แบบว่าลำบากนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับ สองข้างทางก็มีหมู่บ้านของชาวบ้านบ้างนะครับผม ที่นี่มีไฟฟ้าโอ๊ตมีไฟฟ้าเห็นสายไฟไหม
มีครับ
อ่ามีสายไฟมีประปาเนี่ยประปาครับผมข้างหน้าเราเห็นไหม ครับก็ขับรถเข้ามานะครับก็มาดูภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยใน ลองลองดู อ่าอันนี้เขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไร บ้านเหรอ
บ้าน
นี่ทำไมทรงแบบนี้เนาะ
ทรงของฝรั่งเลยพี่
เหรอ
ใช่
ทรงยุโรปอะเหรอ
ยุโรปของยุโรปมันจะเป็นทรงแบบนี้
ใช่เหรอ
ใช่พี่
อันนี้มั่วหรือหรือจริงโอ๊ต
จริงทรงยุโรปจะเป็นแบบสไตล์นี้
มันมันคงไม่เหมือนในผู้น้ำร้อนเมื่อกี้นะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ทรงยุโรปของแท้
อันนี้มั่นใจ
มั่นใจ
ผมใช่ เอฟ ซี เราคอมเมนต์มาด่านะ เรา เอ้ยมันข้อมูลไม่จริงพูดมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมจริง
จริงใช่ปะ
จริง
อันนี้ถ้าจะด่าด่าโอ๊ตนะครับจะด่าผมนะ เพราะโอ๊ตเขามั่นใจเต็มร้อยเลยโอ้โหเหมือนเขาแบบว่าเป็นผู้รู้เลยนะครับผมอันนี้ใช่ไหมเนี่ยยังไม่ใช่ใช่ไหม
ยังครับ
ยังไม่ใช่นะ ต้องไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเขามีไฟฟ้ามีไฟฟ้าเขาก็ ถ้ามีไฟฟ้ามันก็มีความเจริญแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เนอะมันมันบรรยากาศมันคงจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะอยู่นะพี่ว่านะ
น่าใช่
สมัยก่อนที่เราได้เห็นตามข่าวตามอะไร สมัยนั้นก็ยังเป็นแบบอะไรที่แบบ อ่าเดิมๆอยู่นะครับแต่ถ้ามาตอนนี้ดูสิ ไฟฟ้า เข้าถึงทางลาดยางเข้าถึงเนี่ย ผมก็มองว่าคงเจริญแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเราอยากไปสัมผัสอยากไปเจออยากไปเรียนรู้วัฒนธรรมของอ่าพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวกันนะครับ อุ้ยโอ๊ตมีอะไรด้วยเนี่ย
อ่า
อ๋ออันนี้เขาเรียกทางน้ำล้นใช่ไหม
น้ำถาดพี่ไหลถาด
ที่จอดรถได้นะครับเราเข้ามาถึงแล้วนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับผม เข้าไป เที่ยวชมนะครับผม นะครับกะเหรี่ยงคอยาวนะครับบ้านห้วยเสือเฒ่านะครับยินดีต้อนรับนะครับผมตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศข้างในโอ้เขามีเครื่องเงินอะไรขายด้วยนะครับ มันจะมีแบบขั้นบันไดกับแบบนี้อันไหนง่ายกว่า นะครับ แม่ต้องทำหลังเอียงมาข้างหลัง <laughs> หนังเอาวิ่งด้วย ไม่ธรรมดา <laughs> วิ่งได้แล้วนี่โอ้ยไม่ธรรมดาแล้ว ว่าแม่วิ่งลงเมื่อกี้นี่สุดยอดเลย นี่เขามีเครื่องเงินขายด้วยอยากได้อยากกำลังอยากได้ จะเอาไปใส่หลวงปู่ทวด เนี่ยครับเขามีเครื่องเงิน รับคนละครึ่งด้วยนะครับ อืม เครื่องเงิน โอ้นี่พวกคิดน่าจะเข็มขัดหรือเปล่าแม่แบบนี้นะ
เข็มขัด
ครับเนี่ยสวยครับผมทุกคนอย่างนี้นะฮะ
ใส่ไม่เป็น ต้องคนแก่
โอ้ขนาดกระเป๋ายังมีแบบเป็นเครื่องเงินอะไรหมดเลยนะ เก้า เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่เคยมาไม่เคยเดินทางมาที่นี่นะครับมีโอกาสได้มาพักช่วง วันหยุดปีใหม่นะครับผมก็ เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับโหมีเสื้อผ้าแบบนี้สวยงามนะครับตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เข้ามาสนับสนุนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ แต่งตัวแนวสไตล์แบบนี้นะครับ
เออข้างในนั่นเหรอมั้ง
เข้าไปดูกัน นะครับ ก็ทุกที่ครับผมเมื่อมาที่ชุมชนก็จะมี เสื้อผ้าอะไรที่เกี่ยวกับสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของที่นั่นนะครับผมเพื่อ ให้ทุกคนรู้ว่าเราได้มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะฮะ เป็นไงจะมาอีกไหมถามตรงๆถ้ามีโอกาสจะมาอีกไหม ลุงไม่มาเหมือนกัน ถ้าไม่นั่งเครื่องบินมาลุงไม่มา รู้สึกว่าไม่ไหวเหนื่อยนะจะอ้วกเพราะอืดเพราะอมใช่ไหม
จะอ้วกหลาย
ในความรู้สึกว่า ไม่ไหวโอ้นะครับคู่รัก <laughs> เหมือนได้มาฮันนีมูนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เหมือนได้มาฮันนีมูนอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่บอกว่าบรรยากาศดีมาก อันนี้คือ เนี่ยหน้าฝนน้ำมันก็จะไหลผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ เนี่ยมีปลา มีปลานู่นน่ะปลา มีปลาเล็ก
ในรถเราก็มีปลา
ปลาน้ำตก
ปลาเล็กปลาน้อย
ในรถเราก็มี
อันนี้เขาก็จะมีพริกกะเหรี่ยงอ๋อนี่นี่แหละครับคำว่าพริกกะเหรี่ยงมาจากตรงนี้แท้ๆแน่นอนเลย นะครับเม็ดจะเป็นเม็ดพริก เม็ดสั้นๆนะครับผมนะฮะ
ไม้อะไร
ข้าวเนี่ยก็จะเป็นข้าวดอยนะครับผมข้าวดอยข้าวกล้องใช่ไหมครับ นะฮะ
ไม้อะไร
อันนี้ดอกหน่อไม้แห้ง ครับ อันนี้คืออะไรไปทำอะไรเนี่ย
ไปไปจุดไฟนะเตาถ่าน
อ๋อครับผม อันนี้มันจะติดไฟเลยใช่ไหมครับ
ที่นี่เป็นไม้สนค่ะ
อ๋อ
ผสมอะไร
ไม้ละยี่สิบค่ะ
มันมันต้องผสมไปผสมอะไรไหมเนี่ย
คือมัน คือมันเป็น
ไม่ผสมค่ะ
เราจุดไฟไงติดง่ายฮะ
คือ เหมือนมันเป็นน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะมีน้ำมันตัว
อ๋อครับ อ๋อครับผม
น่าเป็น
เป็นเวลาเราจะเผาจุดถ่านจุดอะไรก็
อ่า
ก่อไฟ
ครับก่อไฟครับ
เอาออกมานิดหนึ่งก็ก็ติดแล้ว
ครับ อันนี้เป็นเป็นข้าวดอยเลยใช่ไหมครับอ๋อข้าวไร่ใช่ไหมเขาเรียกข้าวอะไรแบบเนี้ยพี่
ข้าวไร่ค่ะข้าวดอยค่ะ อันนี้มันเหมือนกับข้าวญี่ปุ่นค่ะเป็นข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว อ๋อ
ข้าวเหนียวนะคืออันนี้ค่ะ
เออเหมือนข้าวญี่ปุ่นมากเลย
อืมอืมเม็ดเล็กๆก็พี่เขาก็บอกมันข้าวญี่ปุ่นอืม
เวลาหุงแล้วมันจะออกเหนียวเหนียวแดงแดงยางๆค่ะ
อืม
ทำข้าวต้มก็
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเนาะขากลับเดี๋ยวเราเข้ามาอุดหนุนนะครับผม นะ <laughs>
ใส่ได้นะครับ ลองใส่ตัวได้นะครับ ลองใส่ได้นะ
ครับผม
เอาเยอะหน่อย
มาดูดิมาลองใส่ดูดิ
ครับลองใส่ได้
โอ้นี่ของเล่นหลายอย่างอันนี้ปืน
มีหลายอย่างครับ มีปืนมีโยโย่มี
ครับผม ครับ นี่ทำด้วยมือล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผมงานมือครับงาน
ทำเองมันเป็นอะไรครับพี่ไม้ไผ่หรืออะไรนะตรงเนี้ย
อันไหนครับ อันนี้จะเป็นไม้ไม้สนครับ
เนี่ยนะครับอย่างปืนนะ
ไม้สน
อ๋อเป็นไม้สน
อ่า ตัวนี้จะเป็นไม้สน
ครับผม เนี่ยพวกนี้คือไม้สนทั้งหมดเลยเอาเหมือนครับ
ครับผมไม้สนไม้ลังไม้ลังแล้วก็เอามาทำ
มันเบาใช่ไหมครับพี่อ๋อครับ
มันเบา ถ้าเอาไม่สักไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน
<laughs> ครับผม <laughs> ไม้อันนี้อีกใช่ไหม
เป็นไม้ห่วงห้าม
ครับไม้ห่วงห้าม ครับ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะพี่เนาะครับผมครับ
ครับผมตามสบายเลยครับ
ครับ นี่นี่ไง ออมหนูออมมาใส่ดิ เอ้า พี่เขาใส่ยังสวยเลยเห็นไหมน่ะพี่เขาใส่แบบสวยเลยเห็นปะ อืม ครับ เนี่ยเนี่ยเป็นของฝากมาถึงที่นี่แล้วต้องมีแบบซื้อแบบนี้กลับไปนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับอันนี้เป็นเครื่องเงิน ครับขอเดินเที่ยวข้างในก่อนครับผม <laughs> นะครับ ก็จะเป็นของของฝากของ อะไรที่นี่นะครับ หมู่บ้านเสือเฒ่าหรือว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับผม นะฮะ อืม อันนี้ของฝากอันนี้อะไรครับที่เปิดขวด อ๋อครับ แบบ ครับ เดี๋ยวขอเดินเที่ยวก่อนครับ เดี๋ยวตอนกลับจะได้แบบแวะเข้ามา <laughs> ครับผม อันนี้เขายาวจริงหรือว่า อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแม่ สวยอยู่นะแม่ไม่เอาไปใส่เล่นๆสักตัวเสื้อนะ น่าจะใส่สบายอยู่นะผมว่านะ
แม่ใส่ไม่เป็น
อ่ะมันเป็นผ้าแบบไหนฮะ ครับ
ซื้อซื้อไว้ให้ลูกค้าไง
อืม
ค่ะเป็นผ้าทอค่ะนิ่ม
เนี่ยเนี่ยถ้าแอปจะเอาแบบเนี้ยเออแต่ว่ามันจะยังไงไม่รู้นะ
ใส่ เนี่ย
ไม่รู้สิ
ครับ
มันดูดูดูมี
ใคร
อืมเหมือนเราได้มาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
เราลองใส่ดูไหมใครจะใส่คะใส่แล้วก็
ครับ อืม
อย่างนี้ผืนเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
อันนี้เป็นผ้าอะไรอะครับตรงเนี้ย
ถ้าซื้อสิบถึงขึ้นไปนี่ร้อยแปดสิบได้
อ๋อ เป็นผ้าพันคอใช่ไหม
ใช่ค่ะมัน
ผ้าพันคอ
อืม
เนี่ยผ้าคลุมไหล่
ครับ อ๋อลายสวยอันนี้ทอเองไหมครับผมที่นี่ทอ
แต่พี่เขาจะผูก
เป็นผ้าปัดค่ะไม่ใช่ทอปัดดอกค่ะ
เองไหม อ๋อ อ๋อนั่นเห็นไหม ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วนะ <laughs>
เอาไหมถ้าเป็นตัวนี้นี่ร้อยยี่สิบแต่นี่ไม่มีลายนะมีธรรมดาเรียบ
อ๋อ
อ๋อมันขอดูผ้าหน่อยครับเป็นยังไงมั่ง
ๆผ้าดีค่ะนิ่ม
อุ้ยผ้าลื่นเบาอ่ะ
ลื่น ใส่สนุกค่ะ
เขาเรียกผ้าอะไรครับในแบบนี้
ผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย อ๋อ
ฟิล
ครับ
เดี๋ยวลองเดินดูก่อนแล้วค่อยว่า
เข้ามาดูด้านในค่ะ
ลดได้อีกไหม
อันนี้เอาเอาอะไรผืนไหมให้ร้อยถ้วนเนาะ
อย่างเงี้ย
หนึ่งร้อยค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ย
อันนี้ได้ร้อยแปดสิบ
ลายมันเยอะไปอย่างเงี้ย
อืม
เอากี่ผืน
มันไม่ชอบเหรอ
ก็ให้ไปให้คนแก่ๆไง
อ๋อ
ค่ะถ้าอย่างนี้มันมีมันมี
อืม
ไม่รู้เด็ก
ราคาค่ะตัวเนี้ย
ก็
ที่ร้านแอป
หมายถึงว่าร้านค้าร้านไหนที่เป็นคนแก่ไงเจ้าของร้านอย่างเงี้ยไง
คนแก่ ก็เอาลายอย่างนั้นนะให้เขาอย่างเงี้ย
อืมก็ดูสไตล์นั้นนะ
เพราะคนแก่จะชอบแบบ
เดี๋ยวลองเดินดูก่อน
ถ้าเอาอะไรผืนเดี๋ยวลดทีเดียวให้นะ
ครับอืม เป็นไงลองดูโอ๊ตอันนี้ก็ มีดมีดตีเองหรือว่ายังไงไม่รู้ครับนะ อืมสวยนะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะขอขอเดินดูก่อนนะครับผม ฮะ
อยากให้เจซีส่งอย่างนี้นี่ก็
พวก กะเหรี่ยง
นะครับ
ยาวนะ
ก็จะเป็นของฝากของอะไรที่นี่นะครับผมเนาะก็สัญลักษณ์ของเขาก็คือจะประมาณอย่างนี้ครับผม ที่เปิดขวดอย่างเงี้ยเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อกระเหรี่ยงคอยาวที่มีปอก เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจเนาะครับผมอย่างนี้นะฮะ เนี่ยตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนนะครับ
ค่ะกำลังทอเองผืนเล็ก ผืนกว้างค่ะกว้างค่ะพี่ไม่ไม่ไม่เล็กนะน้องฟังให้ดู
อืม
อันนี้ผืนใหญ่ดีนะคะ
ครับ
อ๋อเขาทอแบบนี้
กำลังนั่งทออยู่นะคะ
อ๋ออันนี้ทอเองเลยเหรอครับ
ทอเองค่ะ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
ครับพื้นเท่าไหร่นะ
แปดสิบสามผืนสองร้อย
ขอจับดูหน่อยได้ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยผ้าเขาแบบ
นิ่มดีพี่
สบายหน่อยแม่ผ้านิ่มๆลื่นๆหน่อยเนาะ
ช่วงนี้ขายลดราคาหมดเลย
ครับ พี่อยากดูจังลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> อยากเห็น
ชอบจะทอทอแบบหลายๆอย่างเลย
ครับ
แบบนี้ก็มีหัวหายเนี่ย นี่ก็ทอเองนะ
อืม
ลายสวย
ผืนใหญ่ดี
ทอเองอ๋อ
นี่ก็ทอเองนะ
อันนี้แบบสั้น
ครับ ก็ไม่สั้นนะ
นี่หน้าแคบไง
ไม่สั้น
งาแค่
อันนั้นหน้ากว้าง
อืม
จะเอาแบบ
อ่ะ
แต่เป็นผ้าเนื้อเดียวกันหมด
เนื้อเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะแพงกว่าเพราะว่ามีลายไงพี่
อืม
ถ้าเอาหลายๆผืนนี้มีเยอะนี่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับแบบนี้เรียกลายขิดหรือลายอะไรนะ ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรเลย
ไม่รู้
พูดไม่เป็นเหมือนกันนะภาษาไทย
<laughs> พูดไม่เป็นใช่ไหม
ดูได้ ลายแค่ทำคิดแบบ
<laughs> อืม
ลาย ธรรมดาธรรมดา
เนี่ยพี่เขาทอแบบนี้
ทานาคานี่คืออะไรนะส่วนเป็น
จะได้
แป้ง
แป้งใช่ไหม
ทาแป้ง
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแป้งที่ทาส่วนมากที่เขาปะปะปะหน้านี้ใช่ไหม
แป้ง ใช่ใช่ค่ะที่เราไปแปะหน้าใช่
อืมครับนี่นี่เรามาดูครับผม
เดี๋ยวจะทอให้ดู อันนี้คือเราจะทอแบบนี้มีมีทอแบบหลายแบบนะอันนี้ก็เราจะทอแบบชุดเด็กตัวนู้นเลยนะสีสีฟ้านะคะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อที่ที่ที่อยู่กับตรงผ้าสีขาวใช่ไหม
เหมือนกัน ค่ะนี่ค่ะ
อืม
ชุดเด็ก
ครับอ๋อ
ก็เราจะทอชุดเด็ก
เก่งเนาะ
ครับผม อันนี้ทอเสร็จแล้วต้องไปตัดเป็นเสื้อไหมหรือว่ามันนี้เลย
ตัดตัดทั้งชุดอย่างนี้เลย
อืม
ได้เป็นชุดเลย
ครับ
เป็นชุดของเด็ก
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงนะครับ
นี่คือแบบทอเอง
ครับทอเองเลยนี่นี่น่าน่าน่าสนับสนุน
นี่ มีวิธีการคล้องเอวเมื่อกี้ไม่ดูพี่
ใช่ก็ดู ครับ อืม
เขาทำเหมือนง่ายแต่แต่เราทำไม่ได้
<laughs>
ถ้าทำไม่เป็นนี่มันก็ยากเหมือนกันนะพี่
โอ้ ครับ
ใช่
กว่าจะได้ผืนหนึ่งนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ที่ขั้นขั้นนี่มันจะได้เป็นเส้นต่อเส้นเหรอครับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ
ไปใส่เป็นเส้น
ครับ คือเหมือนให้มัน
ไปทีละเส้น
ขับสลับกันผ้าสลับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ก็จะได้ผืนหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะบอกให้ครับ
ความคิด อะไรนะความคิดสมัยก่อน
นี่ผืนหนึ่งจะสามวันเนาะเป็นชุดเด็ก
อืม อ๋อไม้อันนี้คือกั้นให้มันเป็นลายเนาะ
สามวัน ค่ะทำให้
ครับอืมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้เดินทางมาที่นี่เราก็ไม่รู้นะครับวิถีของแต่ละที่เป็นแบบไหนนะครับผม นะครับ ประเพณีของแต่ละท้องที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้ยเขาก็ทำ
ทำเหมือนกันเลย
อืม ครับ อืม
พอเป็นเส้นเป็นเส้นเลย
ครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับผม พอพอมันได้ลายหนึ่งปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนไม้อันนั้นทันทีครับอืม
สวย
ครับ
สลัดลาย
อันนี้วันหนึ่งได้กี่ผืนเอ้ยถ้าท
อ่าสามวันถ้าชุดเด็กนะสามวันหนึ่งผืน
ำสามวันได้หนึ่ง
ค่ะ
ผืน
ได้หนึ่งผืน
ก็จะใช้
อ๋อ
ได้กี่ชุด
เวลา อันนั้นก็ทอเหรอคะที่เป็นปุ่มปุ่มลุยๆอ่ะ
อันนี้อันนี้คือไม่ใช่ทอนะคะอันนี้คือแบบรัดลายอย่างอย่างหนึ่ง
อืมครับครับ
ทอนี่มันเป็นผ้าถุงแบบทอนะ
เนี่ยครับ มันจะมีลายใช่ไหมถ้าทอนมันจะเป็นลายแบบนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ทออย่างเงี้ย
อืม ครับ สวยงามนะครับผมทุกคนนะครับ
แม่ก็ต้องส่ง
เดี๋ยวกลับมาดู เดี๋ยวลองเดินดูให้ทั่วก่อน
ครับ ก็เราเราอยากสนับสนุนเออเพราะว่าทำกับมือเนาะ
ถ้ามาซื้อวันนี้ก็ได้ มันจะดูมีคุณค่า
อืมทำกับมือแบบชอบครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม
ค่ะได้ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นี่ซื้อให้แม่ แม่ใส่เปล่าอย่างเงี้ย
แม่พี่หนุ่มเขา
ไปฝากได้นะซื้อไปฝากแม่ได้
เดินไม่ได้
อ่า
เดินเดิน
แม่เขาเดินไม่ค่อยแข็งแรงแล้วครับตอนเนี้ย
อ๋อเอาผ้าถุงมากกว่าฮะ
ครับ นะครับของแต่ละท้องที่นะครับ ในการแต่งหน้าแต่งตาเขาจะสวย นะครับ ของฝากนะครับ มาที่นี่ก็จะเน้นเป็นของฝากอะไรประมาณนี้นะครับ หลายๆที่นะครับ บางร้านก็ทอเองนะครับ บางร้านก็ จะ สำเร็จมานะครับ ผมทุกคนนะฮะ ยางกระติกก็มีครับ ผมยางกระติกนะฮะ นี่ยางกระติกนะครับ นะครับผม นะฮะ นะ อืม เนี่ย ของฝากครับ ได้เดี๋ยวขอครับ อืมผืนเท่าไหร่นะ นี่ผืนแปดสิบบาท อืม อืมครับ ผืนละแปดสิบบาทใช่ไหม ครับแบบเนี้ยแปดสิบบาท อืม อืม
อะไรนะ
แบบแบบนี้แปดสิบบาท อืม ก็ตุ๊กตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาเนาะ ครับเดี๋ยวเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวเดินวนกลับมาครับผมขอบคุณครับ <laughs> เราเดินดูกันนะครับ
โอ้ยเขามันก็ดูดีเจ้า
ครับแต่ละร้านก็อาจจะมีบางอย่างที่แบบว่าแตกต่างกันไปนะครับผม ผมบอกแล้วนะครับถ้า บรรยากาศอะไรดีๆนะครับเหล่านี้ ถ้าเราไม่เดินทางมาด้วยตัวเองเราก็จะไม่เห็นนะครับเราจะไม่ได้สัมผัสกับ วิถีประเพณีของท้องถิ่นเขานะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ อ้าวเหรอ อ๋อนี่ก็ทอใช่ไหม
มีหลายลายค่ะนี่
ครับ
สีนี่ลายแบบนี้ก็มี
อ๋อครับผม
นี่นี่มีมีมีลายหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
วันหนึ่งได้ผืนเดียวค่ะวันละผืน
วันละผืนนะครับเนี่ยอ๋อ
ก็ผืนไหมคะ
เนี่ยเขาทอได้วันละผืน อืม จะไม่เห็นแล้วนะครับ แบบนี้ส่วน
แม่จะเก็บแบบแบบจะเป้าแม่ปัดเล็บแต่งี้แค่นั้นว่าจะ
ส่วนมากจะสำเร็จกันหมดแล้วนะ
ถ่ายลายไปแล้วฮะ
เก็บไปเป้าแน่
หมายความว่าคือ
แล้วนักใจดีกาก็แต่จำ
ให้
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ลูกค้าจะได้เห็นไงว่าเราจะเอาลายไหนไปให้เขาบ้าง
เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะครับผมเดินดูเรื่อยๆครับ
ตัดสินใจว่าจะซื้อไม่ซื้อแค่นั้นแหละ
ครับ
เราไปดูร้านว่ามีลายไหนบ้าง ต้องมีลายไหน
เราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็
ไม่มีอะไรมี
หมดแล้วใช่ไหมพ่ออ๋อครับ ก็สุดแล้วนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมที่นี่นะครับอ๋อมีหน้าไม้เนี่ยทุกคน นี่หน้าไม้แบบนี้ ขอให้ยิงโดนมะละกอนะครับสิบบาทยิงหน้าไม้อ๋อ โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตสิบบาท หน้าไม้สิบบาทยิงมะละกอ ยิงมะละกอ นะครับ นี่ก็ ไหนไหน
สามดอกสิบบาท
<laughs> ยิงเป็นไหมโอ๊ตอ่ะเคยยิงไหม อ๋อ เป้าหมายอยู่ที่มะละกอนะเว้ยไม่ใช่ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> คนที่จะไปเป็นทหารเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ อันอ๋ออันนี้มันไม่มีอะไรล็อกไอ้ลูกดอกไว้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูดิ เด้งขึ้นหน่อยนึง สามลูกไม่ถูกสักลูกเลย
เยี่ยม
ฮะ โอ้ย ไม่ใกล้เลย เดินมาได้ยินเสียงดนตรีนะครับเขากำลังดีดพิณกัน อือหือ โอ๊ตโอ๊ตดูก่อนโอ๊ต เนี่ยให้เขาดีดพอด้วย <laughs> อืม
น้อยได้ค่ะ
ครับ เห็นไหม มันก็ดีดง่ายเนาะชิวๆนะแม่เนาะ <laughs> อันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับกีตาร์หรือว่าอะไร
ตาโจ
ฮะ
ตาโจ
ตะโย
ค่ะ
ตะโจ อ๋อ ครับอันนี้เป็นเพลงของที่นี่เหรอครับผม
ใช่
อ๋อ
พี่กระทาเองเพลงเอง
อ๋อทำเพลงเองด้วย อุ้ยโชว์สักเพลงได้ไหมครับเนี่ย <laughs> โชว์สักเพลงนะ
ได้ค่ะ อุ้ยรู้สัญญาณไหมคะ
<laughs> ฮะ <laughs> นี่มานี่เร็วเดี๋ยวเพิ่งไป <laughs> นี่นะครับพี่เขาเล่นนะครับชิวๆนะครับผมของที่นี่นะครับ อืม ไปขอบคุณครับ ไปเราเดิน เราเดินทางต่อไปนะครับผมทุกคนนะครับ ครับ อันนี้คืออะไรเผือก อันนี้คือเผือกใช่ไหม ครับผม อ๋อครับผม ครับ เผือก
ไม่ใช่ทอหรอกผ้ามาจากเออ พาหุรัต ไม่มี มีมีพาหุรัตมีนะ เอาก็ไม่เป็นไรก็
เออ
ก็มาจากบารัต
เดี๋ยวเราจะซื้อนะครับของฝากไปฝากลูกค้ากันนะครับผม
จริงๆเขาขายแปดสิบ อันนี้สามร้อยบาท
เราจะซื้อของไปฝากลูกค้าเรานะครับผมนะครับ
สามร้อย แต่ว่าเอาก็ลดได้เหมือนกัน ค่ะอันนี้คือแบบทอเราลองทำ
แล้วแปดสิบบาทมันแบบไหน
ถ้าแปด
ไปเมืองกาญยังซื้อเลย
ก็เรามาเที่ยวที่นี่นะครับก็คิดถึงลูกค้านะครับผมเราก็จะหาของฝากนะครับไป หาของฝากของต้อนไปให้ลูกค้าเรานะครับผมนะครับสำหรับลูกค้าที่ นะครับมีพระคุณกับเรานะครับดินนพรัตน์นะครับหรือว่าภายใต้แบรนด์จอมพลังกรุ๊ปของเรานะครับก็เลยอ่า จะซื้อ อ่าผ้าพันคอนะครับที่เป็นอ่าสไตล์กะเหรี่ยงคอยาวนะครับไปฝากลูกค้าเรานะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนได้รับบรรยากาศดีๆอย่างนั้นไปกับเราด้วยนะครับผม ลายนั้นลายผ้าเออเนี่ยก็สวยอยู่นะเนี่ยก็สวยอยู่ เนี่ย
แต่พอกลางไม่สวย มันมืดมากมืดมาก ไม่เหมือนกันเนี่ย แต่นั่นยังมีแดงนี่ยังมีแดงนะ นี่มันไม่รู้ นี่อันนี้อันนี้
เรียบร้อยนะครับผมทั้งหมดสามสิบเจ็ดผืนนะครับผมทุกคน
จะได้เพิ่มอีกห้าผืน ก็แล้วแต่มึงเด็ก
พ่อใส่ใจมากเลยนะครับเรื่องนี้นะครับพ่อใส่ใจนะครับผม
อันนี้ในสิบแล้วยกไป
เอาอีกเอาอีกผืน
โอเค
เนี่ย ได้เรียบร้อยแล้วครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคขอบคุณนะครับพี่ครับผมมีโอกาสจะได้ มาเที่ยวอีกพอดีไปบนหลวงพ่อทันใจเอตรงอะไรนะพระธาตุดอย อืมครับ เผื่อว่าถูกรางวัลก็จะได้กลับมาหากันอีกเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับผมครับผม <laughs> นะครับเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เรียบร้อยแล้วของฝากลูกค้าเรานะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมสำหรับทริปที่ หมู่บ้านเสือเฒ่าหรือว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับเราก็ขอจบทริปเดินทางท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ บ่ายโมงบ่ายจะบ่ายสี่โมงแล้วนะครับเราจะเดินทางกลับไปกันนะครับไปพักที่ปายอีกคืนหนึ่งนะครับเพราะว่า น่าจะดึกครับน่าจะกลับถึงที่นู่นอ่ะหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนั้นนะตีไว้ประมาณทุ่มนะครับทุ่มหรือสองทุ่มนะครับผมเนาะ ก็อ่าฝากทุกคนนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้เราด้วยครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับไหนได้อะไรบ้างดูดิ โชว์หน่อยโชว์หน่อย มาเที่ยวทั้งทีเราต้องหอบกลับนะ มันเป็นสไตล์ของเราเรื่องการใช้เงินใช่ไหม มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา
ไม่ ตอนนี้มีการใช้เงิน
ไม่ใช่ใช้เงินคนอื่นไง
ใช่
แต่ถ้าเป็นเงินเราเรา
เงียบ
เงียบ <laughs> พวกเรามันประเภทแบบว่า
ยืมเงิน
กินได้แต่จ่ายน้อยนะสไตล์เรานะครับ เข้าแก๊งไหนเขาไล่ออกหมดนะประเภท
โอ้ยผมแก๊งของผมนี่
มะ อืม
คนไหนกินกินคนไหนกินไม่เมาหนีก่อนแล้ว
ใช่ไหม <laughs> ครับ โอเคขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมก็ขอบพระคุณมากสำหรับใครที่เดินทางมาที่แม่ฮ่องสอนนะครับผมอย่าลืมนะครับแวะเข้ามาเที่ยวมาอุดหนุนนะครับผมสินค้าท้องถิ่นนะครับสินค้าพื้นบ้านของพี่น้อง อ่าชาวกะเหรี่ยงคอยาวกันนะครับที่นี่อยู่กันเป็นชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกพื้นที่หนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรานะครับผมฝากทุกคนไว้ด้วยครับผมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดินเที่ยง กลับกันนะครับผมทุกคนหลังจากซื้อของฝากของอะไรแล้วนะครับก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับผม โอ๊ตรอก่อนโอ๊ต